สวัสดีครับเพื่อนๆชาว MarkThawin ซินโดรมแฟนคลับ วันนี้ในช่วงของมาร์คมาโชว์ก็เรื่องอะไรตอนนี้มักจะตกเทรนด์เห็นคนเขาใส่กันทั่วบ้านแล้วมีแผลกันทั่วตัวเนี่ยมาก็ทนไม่ได้ที่จะมาโชว์ของที่น่าสะสมอีกชิ้นหนึ่งครั้งที่แล้วมันก็โชว์ไปแล้วในแบรนด์ของ Fendi ขอบอกว่าราคาคนละเรื่องกับ Fendi นะครับ แล้วก็น้ำหนักก็คนละเรื่อง มักจะมาเปิดโชว์สเก็ตบอร์ดของ Hermes การที่ซูเปอร์แบรนด์จะออกการดีไซน์ในเรื่องของอะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งวันนี้มาโชว์ 2 ชิ้นด้วยกัน เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูเลยดีกว่า หนักมากนะครับ กล่องเขาก็มากล่องอย่างดีนะ กล่องก็เป็นกล่องที่ทำวัสดุเดียวกันกับกระเป๋านะครับหนักและใหญ่ใหญ่มากครับก็ใส่มาในถุงอันนี้นะครับ วัสดุมันเป็นไม้นะครับ เป็นไม้อย่างดีเลย นี่เห็นไหมสวยลวดลายก็สวยไม่แพ้ Fendi เลยนะครับ ก็วัสดุก็อย่างลื่นเลยนะครับ สวยงามมากใหญ่ มีความทนทานแล้วก็หนัก ลายนี้สวยมากเป็นลายของ signature ของ Hermes นะครับ ของพวกนี้ในระยะยาวมันเป็นเรื่องของการลงทุนด้วย เป็นการแต่งบ้านที่ดีแล้วก็เก๋นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าอันเนี้ย สมัยก่อนนะมักไม่มีทางคิดที่จะซื้อเด็ดขาดเพราะเป็นการสิ้นเปลือง แต่วันหนึ่งอ่ะเราแต่งบ้านด้วย แล้วก็มีแนวคิดหลาย ๆ อย่างในเรื่องของการที่แต่งบ้านหรือถ่ายคอนเทนต์ลงโชว์เนี่ย วันนี้มักเหมือนกับว่า การที่มักเห็นคุณค่าของ branding ของแต่ละอันอ่ะ การที่เราเหมือนซื้อไว้แล้วเรารู้สึกมีไม่ได้ลำบากนะครับ เราก็ซื้อเพื่อเป็นเทรนด์เป็นการสะสมอีกอย่างหนึ่งวันหนึ่งมีคนชอบมาถามเรา เราอยากจะปล่อยไป เราก็ไม่เสียราคาเผลอๆเราอาจจะได้กำไรด้วยซ้ำนะครับ มาดูอีกชิ้นหนึ่งลายก็จะใกล้เคียงกันแต่คนละลายเนาะสนนราคาออกช็อปก็ 80,000 กว่าบาทนะครับเหยียบแสนแต่ในท้องตลาดก็แสนกว่า เฉพาะลูกค้า VIP เท่านั้นนะที่จะได้มีโอกาสได้ซื้อนะคะ texture ของข้างบนเนี่ยเขาเคลือบด้วย texture ที่หยาบเพื่อเป็นการ support รองเท้านะครับ จับดูนี่จะหยาบหยาบแบบว่าเหมือนกระดาษทรายเลย ข้างล่างก็จะขัดเงา เป็นเนื้อ matte นะครับ ไม่หยาบนะครับ ยังไงก็ตามนะครับของพวกนี้เนี่ยเป็นการที่สะสมเพื่อโชว์ไลฟ์สไตล์นะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนในการที่สะสมของพวกนี้นะครับ ถ้าเราซื้อมาแล้วมีความสุขเราซื้อเพราะสิ่งที่เราสะสมด้วยความรักดีกว่านะครับ ของพวกนี้มันไม่ใช่ของชิ้นแรก ๆ ที่เราจะต้องควรจะเก็บในเรื่องของการโชว์ไลฟ์สไตล์มันมีเยอะแยะตั้งแต่เรื่องของเครื่องแต่งกายเครื่องประดับนะครับ ไม่ใช่บ่อยครั้งนะที่ Hermes และ Superbrand แบรนด์อื่นที่จะทำสเก็ตบอร์ด เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ในความเห็นของมาร์คมันคือสิ่งที่ rare นะครับก็อยากฝากเพื่อนๆว่าจริง ๆ แล้วของพวกนี้มันดูเหมือนไกลตัวแต่สุดท้ายเนี่ยในเรื่องของการที่เราเกิดมาแล้วเรามีชีวิตเราก็ต้องอยากมีชีวิตที่มีความสุขและมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้มันคือแรงผลักดันทำให้เราทำงานมากขึ้นทำให้เรามีความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้น นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มักอยากโชว์เพื่อนๆว่ามันคือสิ่งที่บางอย่างเนี่ยมักอยากจะพูดให้ว่าบางครั้งชีวิตคนเรามันไม่มีหลักอะไรแน่นอน มันไม่มีอะไรที่จะทำแล้วมันจะถูกต้อง 100% แต่สำคัญที่สุดมันต้องทำแล้วมีความสุข ยังไงมันก็อยากจะได้กำลังใจจากเพื่อนๆที่จะคอยติดตามชมคอนเทนต์ของมาร์คทุกอาทิตย์อย่างนี้ ห้ามพลาดเลย เพราะว่ามันจะมีทั้งสาระทั้งเบาหนัก แล้วมีความสุข อยากให้เพื่อนๆมีความสุขและสนุกไปกับมาร์คนะครับ ยังไงก็โปรดติดตามชม และให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้มันขอลาไปก่อนแล้ว โปรดติดตามใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย